กราบสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องทุกท่านนะฮะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง mtogame นะฮะก็มากับข่าวสารเกมใหม่ล่าสุดเลยนะครับผมเนาะ กับเกมที่ชื่อว่า Gate of Nightmare นะฮะเซิร์ฟ Japan ที่จะเปิดลงทะเบียนเร็วๆนี้ก็เปิดแล้วแหละนะฮะเดี๋ยวผมลิงก์ลงทะเบียนไว้ให้นะฮะก็จะเป็นตัวเกมนะฮะ ที่เป็นแนว Action RPG แบบนี้เลยนะฮะ น่าเล่นแบบนี้เลยนะฮะ ก็ใครสนใจได้ก็ลิงก์โหลดนะอยู่ใต้คลิปเลยนะผมเนาะ ก็คาดว่าจะเปิดประมาณเดือนตุลาคมนี่แหละเนี่ยเขาบอกมานะครับผมเนาะเซิร์ฟ Japan ก็น่าจะมุดได้นะเพราะมันมีpre-order ที่แท็บๆนะก็น่าจะโหลดได้แท็บๆได้แล้วก็จะมี ของ Android ญี่ปุ่นแล้วก็ iOS นะ ถึงเวลาก็น่าจะเล่นได้เพราะว่าเป็นลงทะเบียนที่แท็บๆเนาะ ก็จะมี website ด้วยเนี่ยจะเอา website ให้ติดตามกันนะจะเป็นเกม มือถือ 3D นะฮะ Action RPG นะเนี่ยผมจะมี skill มีตัวละครเห็นไหม เปลี่ยนตัวละครได้น่าจะคล้ายๆกับ Beat Web Soul เนาะแต่ไม่รู้ว่าจะเล่น co-op ได้หรือเปล่าก็ยังไม่มีรายละเอียดอะไรมากมายเนาะ ก็จะได้เล่นแหละภายในปีนี้เดือนตุลาคมนี้แหละนะผม ก็ให้ดู teaser แบบประมาณเนี้ยซ้ำๆไปก่อนนะครับผมเนาะ ก็ได้ข่าวว่า ตัวเกมนะครับผมมันพัฒนาด้วย อาจารย์อะไรนะที่ชื่อฮิโร่ มาชิมะอะไรสักอย่างนะฮะที่น่าจะชื่ออาจารย์ฮิโร่นะฮะมาชิมะนะฮะ ประมาณนั้นเลยครับที่เป็นคนที่ออกแบบตัวละครให้กับผู้สร้าง Fairy Tail นะฮะก็จะมาออกแบบตัวละครให้มากกว่า50กว่าตัวละครเลยนะฮะก็ค่อนข้างจะดีนะฮะดูนะฮะ ดู teaser ย้อนๆซ้ำๆแต่ผมจะให้ดูนะฮะหยุดภาพตรงนี้ก่อนนะฮะนี่จะมี ulti มีมังกรตรงนี้นะฮะแล้วก็มีอันนี้น่าจะเปลี่ยนตัวละครนะครับผมเนาะอันนี้ก็โจมตีธรรมดา อันนี้ก็จะเป็น skill อะเนาะอันนี้ด้วยนะฮะแล้วก็จะมีเห็นไหมมีสัตว์เลี้ยงแต่ละตัวอันนี้มีมังกรเป็นสัตว์เลี้ยงไอตัวขวามือมีลิงยักษ์เป็นสัตว์เลี้ยงนะครับผมแล้วก็ น้องคนนี้ก็มีหมาจิ้งจอกนะก็ดูดิ เห็นไหม ปับปับเห็นไหมใช้ skill ตรงนี้ด้วยนะเห็นไหม วงกลมมันหมุนอยู่นะ ก็น่าจะสับเปลี่ยนตัวละครต่อสู้นะก็น่าเล่นดีนะครับผม ก็ไม่รู้ว่าตะลุยด่านเนี่ยอย่างเงี้ยแต่ผมไม่เข้าใจอะว่า เนี่ย <laughs> ไอตรงเนี้ยผมว่าน่าจะเป็น PVP แต่ถ้า PVP ทำไมมันต้องมา3ตัววะ เนี่ยแต่ผมไม่เข้าใจว่าทำไมเราต้องมุมมองมันเป็นมุมมองข้างบนเห็นไหม อย่างนี้เหมือนกัน เห็นไหมศัตรูอยู่ข้างล่างเรามุมมองอยู่ข้างบนเนี่ย มันจะขัดเวลาเล่นนะเนี่ย <laughs> เข้าใจไหม มันเหมือนจะขัดเวลาเล่นนะฮะแต่ว่าภาพสวยดีนะฮะ เนี่ย คือศัตรูอยู่ข้างล่างมุมมองอยู่ข้างบน skill อยู่ตรงนี้นะฮะก็ ดูแล้วมันจะขัดตาหน่อยนะ มันไม่ไปซ้ายไปขวาอะไรเงี้ย จากล่างไปบนเงี้ยเราเคยเห็นแต่ล่างไปบนเนาะ อันนี้เห็นตัวละครบนมาล่างนะฮะก็ ยังไงก็ มันแปลกๆอยู่เหมือนกันนะ ก็เดี๋ยวถ้ามันเข้ามาแล้วจะมีข่าวสารมาก็มาบอกอีกทีนึงก็ให้ดู teaser ไปก่อนเนาะบรรยากาศภาพเขาก็ตัดมาให้ดูแนวแบบนี้แหละมี3ตัวละครสับกันได้แล้วก็มีสัตว์เลี้ยงด้วยนะฮะ ก็ยังไงก็ฝากกดไลค์กด subscribe ช่องเกมด้วยนะยังไงก็ เอาเกมแบบนี้มาให้ดูเป็นข่าวสารน้ำจิ้มน้ำย่อยนะฮะให้ทุกคนตื่นตัวกันนะเดี๋ยวคงได้เล่นกันแหละนะครับผมนะเดือนตุลาคมนะถ้าไม่มีโรคเลื่อนนะฮะเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์โหลด เขาเรียกว่าลงทะเบียนล่วงหน้าไว้ให้แล้วก็ website ด้วยนะผม ยังไงเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ก็นำข่าวสารมาบอกเพียงเท่านี้สวัสดีครับผม